วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการดัดโช้ค-แผงคอ ของรถ Wave หนึ่งสองห้า i led นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้มีเพลามาด้วยครับ เดี๋ยวผมลอง ดูเพลาหน้าเขาสักนิดก่อน ว่ามันเป็นไงบ้าง ถ้าไม่คดก็ถ้าดูสายตาไม่คดไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพลาหน้าคดส่งมาด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้ ก็นิดเดียวครับ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มดัดกันครับ ช่วงนี้ผมเจอโช้คประเภทว่า อีกข้างหนึ่งแกนโช้คคดมาข้างหน้าอีกข้างหนึ่งโช้คคดไปข้างหลัง ไอ้ช่วงนี้เจอบ่อยครับแบบนี้ ข้างนี้ไปข้างหน้าอีกข้างมาข้างหลัง เมื่อดัดพอดูด้วยสายตารู้แล้วว่ามันพอใกล้เคียงบ้างเดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูก่อน ลองเช็คกันดูซิว่ามันยังไง อะไรมันเป็นยังไง ไปทางไหนมาทางไหน แต่ที่แน่ๆครับต้องเร่งน็อตก่อนครับ เพราะว่า น็อตเนี่ย มันจะยืดตัวนิดนิดนิดนึงครับเวลาเราดัด พอยืดตัวแล้วมันก็จะทำให้ แกนโช้คนี่หลวมครับ ต้องขันแน่นๆหน่อยนะครับ ขันมือก็ดีครับระวังมันจะขาดด้วยนะครับ เมื่อเราขันแน่นๆดีแล้วเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูซิ ว่ามัน ไปทางไหน ไม่แน่ใจเช็คซ้ำนะครับ เช็คทั้งหมดเลยครับเพื่อจะได้รู้ว่า เราจะดัดไปทางไหน ยาวไปถึงฉากฉากของแกนแผงคอเลย เมื่อเรารู้แล้ว ว่าแนวแกนโช้ค-แผงคอกับด้านหน้ามันยังไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันครับ ถ้าตำแหน่งกดโดนหัวน็อตอย่าลืมหาพวกไม้พวกยางพวกซูบารีนรองนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ อย่าไปโดนมันครับ โดนแล้วมันไม่สวยมันเป็นรอย ดัดไปวัดไปครับเล็งไป วัดนี้นะครับวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับ ไม่ไม่วัดก็เดายากเนาะ เอาตามข้อมือบอกครับข้อมือบอกไม่อันไหนไม่ได้ก็เอาไปตามนั้นเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูอีกรอบ ระนาบยังไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องค่อยๆไล่เก็บครับ อ่ะ เดี๋ยวมาวัดระนาบกันดู ไม่แน่ใจก็เร่งน็อตอีกรอบครับ เช็คฉากเช็คเวอร์เนีย เช็คระนาบด้วยครับ ถ้ามันยังไม่ได้ก็เดี๋ยวจับทางนิดนึงครับฉากไม่ได้ จับทางนิดนึง อ่ะมาเดี๋ยวเรามา เช็คดูกัน มันขาดแล้วมันเกินหรือมันพอดี ฉากเมื่อกี้ที่ดัดอะ ยังไม่พอครับ บางทีก็หลายรอบนะ บางทีดัดแล้วมันคืนค่ามันยืดมันคืนค่าเก่าก็ต้องมาดัดใหม่อีก มาเช็คดูอีกรอบครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ระนาบเป็นคืนค่าครับยังไม่ได้ครับ ย้อนกลับมาดัดระนาบอีกรอบครับ ฉากได้แล้วระนาบไม่ได้อีก นี่ดัดดัดดัดไปครับมันมันมันตอนดัดตอนดัดมันได้แล้วล่ะ แต่สักพักมันสักพักหนึ่งมันแค่มันคืนค่าได้ครับ ดัดเกินไปหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอครับ นี่งานมันนิดเดียวจริงอะ งานนิดเดียวแต่ตัวหลายรอบเลยอะ ดัดดัดไอ้ด้านหน้ามันสามารถเราสามารถเล็งได้ครับเล็งให้ใกล้เคียงได้บนแท่นอัดไฮดรอลิกเลย แต่มันเล็งให้ใกล้เคียงเฉยๆนะครับมันยังไม่ได้ จะได้ต้องเอาลงจากแท่นอัดไฮดรอลิกมามาเช็คนอกครับ มาเช็คที่ฐานมัน เนี่ยครับเอาลงมาเช็คต้องออกจากแท่นอัดมาเช็คข้างล่างครับ มีการเช็คถ้าจะถ้าจะเช็คนะ นี่ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบ เล็งแล้วมันไม่มา ใช้ไม้รองเลยนะครับถ้าโดนหัวหัวน็อต อ่ะเนี่ยครับเช็คเช็คแบบนี้ครับ แต่บนแท่นอัดไฮดรอลิกเราแค่เล็งเฉยๆไม่ใกล้เคียง หลายรอบแล้วเนี่ยครั้งนี้ เร่งรัดอีกหน่อยครับ ฉากมันคืนค่าแล้ว ฉากไม่ได้อีกแล้ว เก็บย้อนมาเก็บฉากนี่นะครับ ดัดเยอะมันก็เกิน ดัดน้อยก็คืนค่ากลับไปที่เก่า มันต้องหาจังหวะดีๆนะครับ เดี๋ยวเราเช็คกันดูครับ อันไหนได้อันไหนไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คจบไปแล้วครับ เหลือฉากของแผงคออย่างเดียวครับทีนี้ เดี๋ยวเรามา ตัดฉากของแผงคอกันครับ ถ้าจังหวะดีๆนี่ก็ครั้งสองครั้งนะครับ รู้เรื่องอ่ะถ้าจังหวะไม่ดีนี่โอ้โห เจ็ดแปดครั้งอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ เอ้าทีเดียวได้ทั้งนั้น อ่ะ recheck ส่วนส่วนที่เหลือครับฉากระนาบ มือเนียครับส่วนที่เหลือทั้งหมดครับเรา recheck อีกหนึ่งครั้งครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ